โอเคครับผมก็อยู่กับผมในช่องนักปั่นสายโหดนะครับผมวันนี้ก็
可以看到你的牌了哦。
พามาจัด Mahjong Ways สองนะครับผมในหน้าค่าย Betflix เก้าหนึ่ง นั่นเองนะครับ
快点吧，我都花都谢了。
มาครับทุนวันนี้หมื่นสี่พันนะครับผมเราจะเดิน bet ละห้าร้อยไปครับเทอร์โบก่อนนะ แล้วกดเล่นๆ
五条，二条。
ให้มัน ไปเองก่อนครับสามร้อยยี่สิบห้าไม่เป็นไรนะลุยครับ
东园一点红。
ร้อยห้าสิบครับผมแล้วรอไหลครับสี่ร้อยครับ แล้วไทยไปห้าร้อยเทอร์โบ auto ดีกว่าครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะลุยครับลุย
东园一点红。
มาครับสองสองห้าครับแล้ววายมาแบบนี้ครับพันเก้าเกือบสวยนะ
二条。
รอนะสี่ร้อยยี่สิบห้าครับ มาอีกครับพันสามครับผม
条。
ไปครับเต็มกระดานครับช็อตนี้สองพันเจ็ด สวยงาม เริ่มต้นได้ดีครับ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะสี่ร้อยห้าสิบแล้วมีวายมาแบบนี้สามพันแปดสวยครับ มาครับ อุ๊ย ฟรีเกมหรือเปล่าสามตัว เออ ใช้สามตัวตกใจคิดว่าใช้สี่ใช้สี่ก็จะแบบเสียใจนะครับผม มาถึงเข้าฟรีเกมไวมากครับ แล้วเราบวกด้วยครับ เราบวกอยู่ด้วยนะ หรือว่าฟรีเกมนี้บวกเยอะๆเพื่อจบเกมไปเลยครับ
五条。
มาครับหกร้อยครับผมแล้วไหลไปครับ สวย คูณหกต้องมาไหมไม่มา ค่อยเป็นค่อยไปนะฮะ ไปครับ
东园一点红。
โอ้โหโดนดูดฟรีไปหลายรอบอยู่นะ เหลือห้ารอบครับ แล้วมีวายมาเต็มกระดานแบบนี้หกพันแปดแล้วมีวายช่องสามไม่มาได้ไปเจ็ดพันกว่านะผม ขออีกสักหน่อย ขออีกสักหน่อย โอ้โห อย่าดูดไปงี้สิ โอ้ย ดูดไปเลยเหรอ อือหือ ใจคอ เอาได้ทีท้ายแล้วมีวายไหลด้วย ไปครับอีกสองพันหนึ่งครับผม แล้วไหลต่อไหม โอ้ย ไม่ต่อนะผมได้ไปหมื่นกว่า เรียบร้อยครับ ฟรีเกมนี้ได้มาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะฮะ ไม่แย่เท่าไหร่ครับ ได้อยู่นะ เอาแล้ว โอ้ ต่อเนื่องเลยครับ ฟรีเกมต่อเนื่องสองรอบนะครับทุกคน ของจริงแค่ไหนฮะ เหลือเชื่อนะ มาไงวะเนี่ย เอามา รอบนี้เพื่อจบเกมเลิกเล่นเลยดีกว่าป่ะ ขอเน้นๆหน่อยนะ สองรอบแล้วยังไงก็ต้องเลิกครับ เล่นต่อไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่าครับ เพราะว่าฟรีเกมแจกเราหมดแล้วอะ
五条。
วันหนึ่งเข้าทีหนึ่งเกมหนึ่งเข้าเล่นเกมหนึ่งก็เข้าทีหนึ่งก็โอเคแล้วนี่มาสองรอบติดครับ แล้วไหลไหม มาครับได้ไปสามพันครับผม ถือว่าสวยงามฮะ โอ้โห มันเน้นดูดจริงฮะ อุ๊ย เต็มกระดานแบบนี้ สี่พันหก ครับ แล้วไหลไหม ไม่ไหลสักทีหนึ่งว่ะ ห้าพันหก นะ เหลือสามรอบครับผม สองรอบครับผม โอ้ย อือหือ สงสัยได้ถอน สามหมื่นแปด เอา ถึงสี่หมื่นไหม ขอถึงสี่หมื่นก็ยังดีครับ สวยครับ ไหลต่อไหม โอ้ เรียบร้อยครับ ไม่แย่นะ ไม่แย่ ถึงว่า ถึงแม้ว่าจะแตกไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็คุ้มอยู่ครับ อิ่มอยู่นะ สองรอบก็อิ่มเลยครับ รอบละหมื่นกว่าหมื่นกว่านะ ทุนประมาณหนึ่งหมื่นนิดๆก็เท่ากับบวกไปประมาณสามหมื่นได้นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน